สวัสดีค่ะ เจอกับมินและแกะกล่องกันอีกแล้วนะคะ ช่วงนี้เป็นช่วงกักตัวโควิดระลอกสาม ซึ่งหลายๆคนก็อาจจะประสบปัญหาที่ว่าฟิตเนสปิด แล้วถ้าเราจะออกไปวิ่งตามสถานที่สาธารณะเนี่ยก็จะแอบกลัวนิดหนึ่งไม่นิดหนึ่งนะคะ กลัวมากๆนะคะ ก็เลยสั่งลู่วิ่งลู่เดินของ Kingsmith K12 มา ซึ่งจริงๆแล้วตัวเนี้ยมีเพื่อนๆยูทูบเบอร์หลายคนรีวิวไปแล้วก็รีวิวไปได้ดีแล้วนะคะ ในเรื่องเกี่ยวกับการใช้งานหรืออะไรต่างๆนานา แต่ว่าในแง่มุมที่มิ้นจะพูดวันนี้ก็คือ <laughs> การที่เราได้รับของชิ้นใหญ่ขนาดนี้มาส่งที่บ้าน แล้วเราจะต้องแกะ และประกอบมันคนเดียวจะไหวไหม บอกก่อนว่ามินได้เครื่องนี้มาในราคา แปดเก้าเก้าเก้าจุดหนึ่งศูนย์ รวมส่งมาแกะกล่องให้ดูไปพร้อมๆกันเลยแล้วกันนะคะ อันไหนหัวอันไหนหางก็ไม่รู้เนาะมั่วเอานะคะ อ่ะเปิดมาปุ๊บก็เจอนี่ก่อนเลยค่ะ อุปกรณ์เล็กๆน้อยๆนะคะ เดี๋ยวเอาวางไว้ก่อนเนาะ ตั้งมันให้ได้ก่อนก็แล้วกัน อืม มันล็อกมาสี่ทิศเนาะ ยังไงดีล่ะคะ <laughs> หนักค่ะ หนักเลยล่ะ กว่าจะเอาโฟมออกหมดก็ เหงื่อแตกเลยนะคะ คิดว่าจะสอดไว้ใต้โซฟาไม่ฝั่งนี้ก็ฝั่งนู้นไม่รู้จะพอหรือเปล่า ชีวิตลำเค็ญมาก จะออกจากกล่องยังไง อ่ะมันมีล้อ มันมีล้อ เลื่อนมันออกมา ทำลายกล่องทิ้งไปก็แล้วกันเนาะ ฮึบ เอาออกมาก่อน เอาออกมาก่อน เราจะยกอะไรเนี่ย เราอยากก้มลง เรายก เพราะว่าไหล่หรือจะมีปัญหา เราต้องย่อลงนะคะ ทำตัวเหมือนนักยกน้ำหนัก มีคนบอกมา แต่ก็คิดว่าถูกต้องนะคะ เพราะว่า ต้องใช้ พลังจากช่วงกลางลำตัว เอาพลาสติกออก ค่อนข้างหนัก สามสิบ กิโลก็เหมือนกระเป๋าเดินทางแบบ ใบใหญ่มากๆอะนะคะ ปกติกระเป๋าเดินทางในประเทศถ้าเป็นแบบไทยสมายอะไรเงี้ยก็จะให้ ยี่สิบห้า โลเนาะ ก็ว่าหนักแล้วนะคะ ปัญหาคือเราจะ เราจะทำยังไงให้มันหักหัวไปทางนั้น ลุ้นว่าเข้าพอไหม คิดว่าไม่พอ จะผลักเข้าไปเลยอย่างนี้ไม่ได้นะคะ มันต้องยกเอาอย่างเดียวเลยค่ะ โห ถ้าอย่างนี้นี่จะยกจะเข้านี่ลำบาก เราก็จะไม่อยากวิ่งเนาะ ลองเอามาสอดทางนี้ดู พอหรือเปล่า นี่ก็คือต้องใช้ skill เหมือนการถอยรถ ปึ๊บ ไม่พอค่ะ อ่ะ เดี๋ยวเราจะย้ายเครื่องจากตรงนี้มาพิงไว้ตรงนี้นะคะ เสียดายมากเลยอีกนิดเดียวมันจะเข้าได้แล้วนะคะ ยังไงถ้าใครซื้อก็อย่าลืมวัดดีๆแล้วกัน เผื่อใครอยากจะสอด แต่มินคิดว่าสอดอะลำบาก มันมันแบบ คือถ้าบ้านใครเป็นโซฟาที่สูงหน่อยนะคะ ยกขึ้นมาได้เยอะหน่อย มันก็จะมันก็จะใช้ล้อได้ แต่อันนี้มันไม่ได้ มัน ต่อให้เข้าไปได้ก็ดึงออกมาลำบาก อึ๊บ ยกขึ้นมานะคะ จนถึงที่มันมีล้อ แนะนำให้เอามือรองไว้ เพราะว่าไม่อย่างนั้น ไอ้ตรงนี้มันจะงอกแงกแล้วก็จะยากมาก เออ เดี๋ยวพักไว้ก่อน มันมียางหนืดๆอยู่ข้างหน้า อ่ะทีนี้เราขยับนะคะ ขยับ อย่าลากเนาะ คิดว่าถ้าอย่างนี้เราเราก็ใช้วิธีอย่างนี้เอาละกัน ปึ๊บ เหมือนก้าวเดิน ไปให้สุดทางจ้ะ ในความแข็งแรง เรียบร้อยสักทีนะคะ ถามว่าหนักไหม หนัก ถามว่ายกไม่ไหวหรือเปล่า ก็ไม่นะคะ มันก็เหมือนเรายกกระเป๋า เดินทางหนัก สามสิบ กิโลนั่นแหละ เพียงแต่ว่าความยากคือมันเป็นแผ่นนะมันไม่ได้มาเป็นก้อน ถ้าบ้านใครที่มีสเปซ แล้วก็ซื้อมาเอาไปตั้งไว้ที่เดียวอ่ะ อันนี้ก็เรายกครั้งเดียวเนาะ แต่ถ้าอย่างของมิ้นเนี่ยสเปซที่เหมาะที่สุดคือตรงนี้ ซึ่งตรงเนี้ยมันก็มีคนเดินผ่านเข้าออกบ่อยเหมือนกัน ดังนั้นถ้าออกกำลังกายเสร็จมินก็คงจะต้องลากไปพิงไว้สักที่หนึ่ง ซึ่งจริงๆแล้วอ่ะสำหรับมิ้นนะคะที่เมื่อกี้ลองทำดูอ่ะคิดว่าการที่เราแบบ ยกแล้วก็ลากกับล้อมันแล้วไปพิงผนังอะง่ายกว่าการผลักเข้าไปอยู่ใต้โซฟาซะอีกสำหรับเรื่องการรีวิว อันนี้เนื่องจากยังไม่ได้ใช้เลยนะคะ มินก็เลยคิดว่ายังไม่รีวิวดีกว่า ใช้ไปนานๆ แล้วมีความชอบข้อดีข้อเสียยังไง อาจจะกลับมาทำคลิปให้อีกครั้ง หรือว่าถ้าใครดูคลิปนี้แล้วผ่านเวลาไปสักระยะหนึ่ง อยากจะถามมินก็ลองคอมเมนต์ไว้ข้างล่างดูนะคะ วันนี้ไปก่อนแล้วค่ะ ฝากกดไลค์ กด subscribe กดแชร์เป็นกำลังใจให้คนทำนะคะ ขอให้ทุกคนที่ดูอยู่มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงปราศจากโควิด สิบเก้า แล้วเราจะกลับมามีเศรษฐกิจที่ดี และออกไปเที่ยวเล่นกันได้ใหม่ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ